วิธีเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในเครื่อง Mac ของเรานะคะ หรือว่าในตัว Storage ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการเครื่องช้าเครื่องอืดหรือว่าพื้นที่จัดเก็บเหลือน้อยมากก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ เพราะว่าจะช่วยให้พื้นที่จัดเก็บในตัว Storage ของเครื่อง Mac ของเพื่อนๆสามารถมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาได้เลยนะคะแต่เราไปดูกันเลยนะคะว่าผู้ใช้โปรแกรมอะไรขั้นตอนการ clean พวกข้อมูล cache ข้อมูลดาวน์โหลดต่างๆ เพื่อให้พื้นที่จัดเก็บในเครื่องเราเพิ่มมากขึ้นต้องทำยังไงไปดูกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรก ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีตัวโปรแกรมนะคะ ก็ให้เราเข้ามาที่ตัว Google นะคะ จากนั้นก็ให้ search คำว่า CCleaner for Mac นะคะ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดมาที่เครื่องของเรานะคะ ก็ก็ทำการคลิกแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมได้เลยนะคะสำหรับขั้นตอนการติดตั้งนะพี่ขอข้ามนะคะเพราะว่าพี่ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็มาเช็คที่ Mac ของเรานะคะว่าตรง Storage พื้นที่จัดเก็บข้อมูลของเราเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ให้คลิกมาตรงที่มุมซ้ายบนที่เป็นรูป Apple นะคะ เราก็เลือก System Setting เลือก General แล้วก็เลือก Storage นะคะ แค่นี้เราก็เห็นแล้วครับ ว่าตอนนี้เราใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่สำหรับขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่ว่าเราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ทางด้านขวามือบนสุดนะคะ มันจะมีไอคอนของ CCleaner นะคะ ก็ให้เราคลิกมาหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ให้คลิกตรง Open CCleaner นะคะ ก็จะมีตัวโปรแกรมเด้งขึ้นมาสำหรับที่ปิ้วใช้อยู่ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะคะ ส่วนแรกที่ใช้คือ Clean Clutter นะคะ แล้วก็กับ Clean Browser ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการเคลียร์ clean ข้อมูลกันจริงๆนะคะ ก็อันดับแรกก็คลิกที่ Clean Clutter นะคะ จากนั้นก็ให้เราเลือกตรง Application Cache แล้วก็ Log File รวมถึงดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นก็ให้ปุ่มให้กดปุ่ม Clean ด้านขวามือ แล้วก็จากนั้นก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะคะว่าตอนนี้มีแอปอยู่ประมาณ หก แอป ที่เราต้อง cleaning นะคะ แต่ถ้าตัวไหนเราไม่ต้องการ clean ก็ให้ติ๊ก check box ออกนะคะ ก็ทำตามคลิปนะคะ แล้วก็จะมีตัว pop up เด้งขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้เราใส่รหัสของเครื่องของเรานะคะ เพื่อยืนยันว่าเราต้องการเคลียร์ข้อมูลพวกนี้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ก็ให้กด done ขั้นตอนต่อมาก็ทำการสแกนเพื่อที่จะ clean ตัวเบราว์เซอร์นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมี Safari แล้วก็ Google Chrome ก็จากนั้นให้กด clean เหมือนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ก็กดปุ่ม Done เหมือนกัน แล้วเราก็เข้ามาเช็คที่ Storage นะคะ เพราะว่าตอนแรกที่เราเช็คไปเราใช้ไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าจิกนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กว่าจิกนะคะ ก็ก็ถือว่าก็ยังโอเคนะคะ ที่สามารถลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะว่าที่พิวใช้อยู่ก็เป็นตัวเวอร์ชันฟรีด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็เมนบอกได้เลยนะคะ หรือว่าอยากเซฟกดให้ใจ หรือว่าจะแชร์ก็ได้เลยนะคะ